สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะมาอัปเดตความคืบหน้านะคะ พี่น้องของบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ ซึ่งอ้อยเคยได้ลงไปแล้วนะคะคลิปนี้เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะ พี่น้องบ้านนี้มื้อนี้อ้อยก็เลยจะมาอัปเดตความคืบหน้านะคะ ให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะกว้างนี่กว้างหลายปานใดคะนี่
ทั้งหน้านี่เก้าเมตรครับ
เก้าเมตรเนาะค่ะบ้านนี้ด้านข้างเดี๋ยวค่ะ
หกเมตรครับ
หกเมตรเนาะค่ะบ้าน
หกเมตรเฉพาะสองห้องเลยถ้าถ้าต่อออกมาหมองโอ่งนี่ก็ประมาณแปดเมตรครับรวมแปดเมตร
อ๋อ อ๋อประมาณแปดเมตรนะคะรวมด้านหน้าเนาะค่ะเนาะบ้านนี้เสาทั้งเบิดนี้มีจักต้นค่ะ
สิบเอ็ดต้น
สิบเอ็ดต้นเนาะค่ะบ้านนี้เสาด้านหน้านี่สูงประมาณจักเมตรค่ะ
สี่
เสาด้านหน้านี่มีความสูงอยู่หกเมตรเนาะค่ะเนาะ
หกเมตร
ค่ะบ้านนี้ด้านในนี่มีอยู่สองห้องโอ้มีอยู่สามห้องนอนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สามห้องนอนแล้วก็อ่าหนึ่งห้องนั่งเล่นนะคะ มีห้องครัวห้องน้ำมีในตัวปะคะ
บ่บ่ครับ
บ่มีเนาะค่ะเนาะ
ห้องครัวสิต่อไปทางหลังครับ เป็นต่อเติมไปทางหลัง
อ๋อ บ้านนี้หลังคานี่เป็นสไตล์แบบใดคะนี่
อ่าเป็น
เดี๋ยวพามาเบิ่งนะคะ พี่น้อง เป็นเป็นจัก step นะคะ slope ลงประมาณจัก step นะหลังคา
เป็นหลังคาสิเป็น สองขยักครับเป็นสองขยักแล้วก็มีเอ่อยื่นมาทางหน้านี่
อ๋อ
เป็นเป็นสามเป็นสาม step นะสามขยักนะครับ
เป็นสามขยักเนาะค่ะเนาะบานนี้ด้านหน้าก็มีหน้าต่างอยู่อ่าสี่บานเนาะค่ะ จะเป็นบานแบบ
สี่บานห้าบานครับมีห้าบาน
มีหาบานเนาะค่ะด้านหน้ารวมอ่าตรงประตูนำหน้าต่างนี่ก็จะเป็นบานกระจกแบบแบบเปิดได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ แม่น แบบเปิดครับแบบเปิด
ค่ะ มานี่ผนังนะคะที่ก่อขึ้นไปนี่สูงประมาณจักเมตรค่ะ
อ่าผนังนี่บ่ก็สิตามตามเสาแหละครับ
ค่ะ
เสาหกเมตร
ประมาณหกเมตรเนาะค่ะความสูงของผนังนะคะ
เออผนังก็หกเมตรคือเก่า
พี่น้องมานี่ด้านหน้าที่ยื่นออกมานี่ยื่นออกมาประมาณหลายปานใดค่ะ
ประมาณสองเมตรห้าสิบครับ
สองเมตรห้าสิบเนาะค่ะเนาะมานี่ด่างที่ต่อขึ้นไปนะคะ
แม่น
ตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ ตรงนั้นนะประมาณเมตรหนึ่งเนาะค่ะ
ประมาณเมตรหนึ่งครับ
ก็คือบ้านหลังนี้สิมีการต่อด่างขึ้นสูงบ่คะ
อ่าบ่สูงครับชั้นแรกก็สิเมตรหนึ่งชั้นสองก็สิประมาณเมตรห้าสิบนะครับ
อ๋อด่างกับสีบ่ได้ต่อขึ้นสูงเนาะค่ะ ด้านหน้านี่คือเป็นประตูแบบประตูกระจกเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นครับประตูกระจกครับสร้างเพิ่นกำลังว่าติดกระจกนี่สร้างกระจกเพิ่นก็อยู่คือกันครับ
ค่ะ ประตูนี่ ประตูนี่ใส่งบประมาณเฮ็ดหลายปานใดคะนี่
เฮ็ดหลายปานใดครับสร้างกระจก
ประมาณอยู่หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ๋อ เป็นขอบเป็นไม้เนาะค่ะ พี่น้อง
แม่นแม่น
ขอบประตูนี่จะเป็นขอบไม้ไม้หยังคะนี่
อ่าเป็นขอบไม้สักครับ
ขอบไม้
กับกับไอ้ไม้ไม้บ้านเก่านะครับน่าสิเป็นไม้แค้นนะตัวนั้น
อ๋อ ค่ะ มานี่พื้นที่ยกขึ้นจากพื้นดินนี่ สูงหลายปานใดคะนี่
อ่าประมาณสี่สิบเซนครับ
สี่สิบเซนเนาะค่ะเนาะ
แม่นสี่สิบเซนถ้าถ้าโต๊ะบ้านกันน่าสิอยู่ประมาณแปด
ค่ะ
แปดสิบเซนครับ
อ๋อ ถ้าตัวบ้านนี่ประมาณแปดสิบเซน
แม่นแม่นเพราะว่าชั้นชั้นชั้นแรกหมองโอ่งนี่
ค่ะ
สองก้อนนี่สี่สิบเซนอ่าไปรวมอีกสองก้อนข้างบนก็เป็นแปดสิบเซน
อ๋อแปดสิบเซนเนาะค่ะ
ครับ
บานนี้หน้าต่างนี่ก็คือเป็นแบบบานอ่าพักเนาะค่ะเนาะ
บ้าน บ้านบ้านพักครับ
บานพักนะคะ เสานี่เป็นเสาหนาใดคะนี่
อ่าเสาหน้าหกครับ
เสาหนาหกเนาะค่ะ คืองบประมาณที่ใส่ไปตอนนี้ ประมาณเท่าใดคะ
เท่าไหร่
ประมาณสี่แสน
แม่นแม่นครับสี่แสนกว่ากว่าสี่แสนกว่ากว่า
สี่แสนกว่าๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพราะว่าความคืบหน้าเพิ่นก็ได้ประมาณหลายเติบแล้วเนาะค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะ
สี่แสนสี่แสนสามสี่แสนสี่นี่แหละครับ
ค่ะ งบงบประมาณก็เพิ่มขึ้นนะคะประมาณสี่แสนกว่าๆนะคะตอนนี้ที่เพิ่นใส่ไปเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี่ค่ะพี่น้องเป็นบ้านอ่าทรงโมเดิร์นนะคะแบบทันสมัยสมัยใหม่นะคะ
นี่สร้างเพิ่นกำลังเปิดแนวได้หน้าต่าง
นี่เนาะค่ะเพิ่นกำลังจะเปิดหน้าต่างให้เบิ่งนะคะพี่น้อง
แม่นครับ เป็นบานเปิดเอาทั้งข้างนะครับ
ค่ะเป็นบ้านพักออกจังซี่เนาะค่ะหน้าต่างเนาะ
แม่น
สร้างนี่ก็เป็นโครงสร้างเหล็กเนาะค่ะเนาะโครงสร้างหลังคานะคะเป็นโครงสร้างเป็นโครงเหล็กเลยนะคะพี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่ได้อ่าเฉพาะเจาะจงนะคะถึงอ่าเกี่ยวกับ
แม่นครับ แม่นเป็นโครงเหล็ก
แบบค่าวัสดุต่างๆเบิดหลายปานใดนะคะก็คือเอารวมๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวรวมค่าสร้างค่าวัสดุไปเลยสี่แสนกว่า
นี่คือ ค่ะ นี่คือบริเวณด้านในนะคะพี่น้องด้านในเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้ได้ทาสีแล้วนะคะก็คือว่าทาสีเป็นสีโทนสีฟ้าอ่อนๆนะคะนี่คือ
แม่น
ค่ะ นี่คือบริเวณด้านในนะคะมีอยู่สองห้องนอนนะคะไอ้สามห้องนอนนะคะพี่น้องหนึ่งห้องนั่งเล่นแบบนี้เลยเนาะค่ะห้องนอนนี้มีพื้นที่ประมาณจักตารางเมตรค่ะ
เก้าตารางเมตร
เก้าตารางเมตรทั้งสองห้องเลยนะคะพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็ได้ติดฟงติดฝาเรียบร้อยแล้วนะคะไฟก็จะเป็นไฟแบบนี้นะคะพี่น้องเป็นไฟเขาเอิ้นไฟอย่างค่ะแบบนี้
แม่น อ่าเป็นไฟเขาเอิ้นไฟหยังล่ะสร้างมันเขาเอิ้นไฟหยังครับ
นี่ ไฟ แอล อี ดี อันอ่าแผ่นแบน
อ๋อไฟ แอล อี ดี แผ่นแบนนะคะพี่น้องค่ะนี่คือบริเวณด้านในนะคะก็จะเป็นแบบสไตล์แบบนี้เลยนะคะเป็นโทนสีแบบว่าสบายตานะคะสีฟ้าอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ มาที่กระเบื้องนะคะกระเบื้องก็จะเป็นขนาด
กระเบื้อง
อ่าสี่สิบคูณสี่สิบนะคะพี่น้องประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเป็นกระเบื้องแผ่นแผ่นหน่อยนะคะ เดี๋ยวพามาเบิ่งประตูนะคะประตูนี่ก็เป็นแบบพับเอาเนาะค่ะเนาะ เป็นแบบ
บานเป็นบานพับ
เป็นแบบบานพับนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เลื่อนพับนะครับบานเลื่อนพับนะครับ
ค่ะบานเลื่อนพับนะคะพี่น้องประตู ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สวยงามอยู่ค่ะ ก็คือว่าตอนนี้ใส่งบประมาณไปแล้วนะคะสี่แสนกว่าๆนะคะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบริเวณด้านข้างบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวอ่อยกำลังยางมานะคะสิพามาเบิ่งบริเวณด้าน ข้างบ้านนะคะพี่น้อง นี่เนาะค่ะนี่ก็เป็นบริเวณด้านข้างบ้านนะคะพี่น้องก็จะเป็นลักษณะแนวนี้เลยนะคะ เชิงชายนะคะพี่น้องก็จะเป็นไม้ฝาเชอร่านะคะโมเมนไม้แท้ด้วยค่ะเป็นไม้ฝาเชอร่านะคะก็สวยงามอยู่ค่ะพี่น้องโทนสีของหลังคาก็จะเป็นแบบ สีน้ำตาลนะคะพี่น้อง
ไปไปอยู่ครับไปอยู่
ฝารอบนอกรอบในเพิ่นก็ได้ทำการติดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็พามาอัปเดตพามาเบิ่งนะคะพี่น้อง
เหลือทาสีเพิ่นบ่ทันทาสี
บ้าน ค่ะเหลือทาสีภายนอกเท่านั้นนะคะพี่น้องก็คือเป็นอันแล้วเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะตอนนี้ใช้งบไปสี่แสนกว่าๆนะคะคันว่าทรงนี่ก็สวยงามคือกันนะคะพี่น้องหลายๆท่านก็มักเนาะค่ะเนาะทรงนี่สวยค่ะเรียบง่ายนะคะพี่น้องมีสองห้องนอนเอ้ยมีสามห้องนอนนะคะหนึ่งห้องนั่งเล่นนะคะหนึ่งห้องอ่าห้องครัวห้องน้ำก็แยกออกไปจากตัวตัวบ้านนะคะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องขอบคุณ คุณแม่เจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ